สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะพี่ดูดีนะครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะมาเจอมาเจอกันเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับเนาะ เมื่อเช้านี้ก็บอกไหลก็ได้ออกมาพูดนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ ผู้รู้ทางด้านกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้นะอืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหาแดกหากินอย่างนั้นอย่างนี้นะ <coughs> ตกเป็นเครื่องมือเขาอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> โอ้ตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับบอกว่าอย่าทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะมันพูด <laughs> โอ้ตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอย่าทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะ อย่าขี้หมอยอย่าขี้ฝอยขี้โม้นะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม ทนาย ฟัง ฟังจำเลย ฟังโจทก์เขาขี้โม้ขี้คุยไหม ลงมาจากสภ.ลงมาจากสภ.ไลฟ์สดเลย กดไลค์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  มันหมุนหมุนแล้ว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 กดไลค์กดไลค์ <laughs> มันพูดแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ กดไลค์กดไลค์รัวๆหน่อยกดไลค์รัวๆหน่อยช่องหมุนโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว เออ โดนยิงแล้วโดนยิงแล้วมันพูด <laughs> โดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว อืม <coughs> พี่น้องพี่น้องกดไลค์หน่อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องอืม มันไม่ balance กันไม่ balance กันเนี่ยเนี่ยคนดูพันเนี่ยนะกดไลค์เนี่ยกดไลค์สองร้อยเนี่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 ยกดไลค์เร็ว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  <laughs> เออมันก็พูดว่ามหากรรมการมาหาเด็กมาหากินนะ อืม นะ เออ นี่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 มาทำงานแล้วมาทำงานแล้วมาทำงานแล้วมันพูดแบบนี้มาทำงานแล้วเออมาทำงานแล้วอืมมาทำงานแล้วอืม มาทำงานมาทำงานเอาอ่าเงินอ่าใส่กระเป๋าเจ้าของใส่กระเป๋าตัวเอง โอ้ตายนะครับ เอฟ ซี โอ้เป็นเครื่องมือในการให้เขาหากินมันพูดแบบนี้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <coughs> ผมก็ไม่รู้เนาะ แต่ เห็นนักกฎหมายนะ แต่ละคนเขาก็ไม่ได้แบบนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไลค์อย่างเดียวนะ ไลค์อย่างเดียวนะเออไลค์พูดว่าไลค์อย่างเดียว เออไม่ได้สนหาเหี่ยวอะไรแหละครับนะ อืมพูดอย่างเดียวนะครับนะ เออ เออไม่รู้เรื่องอะไรก็พูดอย่างเดียวนะครับไม่ได้สนหาเหี่ยวอะไรนะ อืมกูขอ เอาเงินเข้ากระเป๋ากูก่อนเออขอมีรายได้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เออบักไหลพูดนะเออตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> ผมก็ได้ดูมาสามปีแล้วนั่นนั่นนั่น เอออย่าขี้หมอยอย่าขี้ฝอยเลยอย่าขี้โม้เลยอย่าขี้คุยเลยมันพูดนะ เอาดีเอาดี <laughs> โอ้ยนะกดไลค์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 ไม่ balance กันอันนั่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 นเอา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 พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเออนะนะนะกดไลค์เร็ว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 ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์นั่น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 เออไม่ balance กันโดนยิงโดนยิงโดนยิง <laughs> โอ้ตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เออนะ มันก็พูดว่าโอ้ อืม เออทางด้านอัน <coughs> จับอัน ทนาย ทันตะวงทันตะวันเขาก็ยังไม่แบบนี้เขาไม่พูดไปอะไรนะ <laughs> มันพูดนะอันนี้นะโอ้ยนะครับพี่น้อง <laughs> เออ ลงมาจากสถานีเอาเลยนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> มันบอกว่าตกเป็นเครื่องมือในการหากินหาเด็กเขาเออนะ เออมาทำงานแล้วก็ทำงานจริง ทำงานแล้วก็ได้ตังค์เนาะอืม <laughs> ลงมาแล้วออกมาไล่ทรงไล่สด มันบอกว่าไม่ต้องขู่ไม่ต้องอะไรหรอกมันว่านะเออเอาเลยเอาจริงเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย อืมนะไม่ต้องขี้ฝอยหรอกมันพูดแบบนี้นะเออทนายคนอื่นก็ไม่เห็นขี้ฝอยแบบนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี มันพูดนะ ไม่เห็นขี้ฝอยแบบนี้ไม่เห็นขี้โม้ขี้คุยแบบนี้นะ อืมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอฟ ซี พูดอย่างเดียวนะครับพูดอย่างเดียวนะ เออพูดอย่างเดียวอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> พูดอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชนะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ตายนะครับ เอฟ ซี นะมันพูดว่าอย่าทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะ <laughs> โอ้ยเนาะมันบ่ทิ้งยังไงไรเอ้ยมันรักษาไม่ไหวมันเป็นมะเร็ง <laughs> โอ้ย <coughs> เขาน่าจะใช้ยาไม่ดีนะไหลนะ <laughs> น่าจะใช้ <laughs> ยาไม่ดีหรือเปล่านะก็ประหยัดหรือเปล่านะไหล เออยายาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอืมยาไม่แรงหรือเปล่าไหล <laughs> มันใช้ทุนเยอะหรือเปล่านะ อืมนะก็ได้ฟังจากไหลพี่น้องก็มาเล่าต่อนะมาเล่าต่อนะ เออเออมันก็เป็นอย่างที่มันพูดจริงนี่หว่า นะ อืม เขามาทำคดงคดีไม่เห็นเขาไลฟ์สดแบบนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นปุ๊บลงปั๊บขึ้นปั๊บลงปุ๊บนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมก็เห็นมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไม่รู้เป็นใครเลยนะ ที่มันพูดมาไม่รู้เป็นใครนะครับ เอฟ ซี ยังงงอยู่นี่นี่ นะไม่รู้เป็นใครนะ อืมไลฟ์อย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี นะ อืม บอกว่ามีงานเยอะแยะมากมายนะครับก่ายกองนะ เออบอกว่ามีงานเยอะมากมายก่ายกอง อ่า คนอื่นเขาไม่ทำแบบนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้ตายนะครับ เอฟ ซี นะบันเทิงแหละครับงานนี้นะอืมนะ อย่าขี้โม้อย่าขี้ฝอยเลยมันพูดอย่าขี้คุยเลยเอาดิเอาดิ <laughs> เออนะครับ โอ้มันก็พูดว่ามึงตกเป็นเครื่องมือ <laughs> มึงตกเป็นเครื่องมือให้เขาหากินว่ะ โอ้ตายนะครับ เอฟ ซี เนาะ อืม ตกเป็นเครื่องมือให้เขาหากิน <laughs> เพื่อจะได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ลงมาปุ๊บไลฟ์สดปั๊บเลยนะ อย่างนั้นอย่างนี้จะโดนอย่างนั้นอย่างนี้ข้อหานั่นข้อหานี่ เออนะครับ เอฟ ซี โดนข้อหานั่นข้อหานี้มาตรานั้นมาตรานี้วงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บหนึ่ง <laughs> เอามันจริงเถอะมันพูดนะอย่าทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะวาซานนะ โอ้ไหลก็น่าจะรู้ดีเนาะว่าเป็นยังไงนะนี่ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครนี่ครับนะ ผมไม่รู้เลยนะผมก็ได้ เอาคำพูดมันมาพูดนี่นะไม่รู้เป็นใครนะนี่ นะ อืมพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยอย่าไปทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะอืม <coughs> เออว่าชานมึงละมันโง่พอดว่าเป็นเครื่องมือให้เขาทำมาหากิน อ้าวมึงก็ไปพูดอย่างนั้นไหล เออ ทำไมมึงไปพูดดูถูกดูแคลนเขาขนาดนั้นเขาฉลาดจะตาย นะนั่น อืมเขาฉลาดจะตาย เออมึงไม่ต้องไปพูดให้เขาแบบนั้นนะน่ะเขาเสียอกเสียใจนะไปพูดแบบนั้นนะนะ อืมนะ อืม โอ้โหตาย เอาจริงเถอะบอกว่า บอกไรพูดเอาจริงเถอะ อย่าขี้ฝอยเลยอย่าขี้โม้เลยเอามันทีเอาจริงเถอะ <laughs> สงสัยมันก็จะรำคาญเลยพี่น้อง เอฟ ซี รำคาญนะ รำคาญก็เอาจริงๆเอาจริงๆสักทีเถอะเอาเถอะเอาเลยมึงจะทำอะไรทำเลยทำเลยทำเลย <coughs> นะ นะ เออพี่ต้อยเก้าลิ้วนะครับสวัสดีครับนะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิ นะท้าทายอีกนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะ มาตรานั้นมาตรานี้นะครับ เอฟ ซี ลายบ้ามานะครับเนาะจะโดนข้อหานั้นข้อหานี้จะ อ่า อ่าอะไรนะ จะเอาคลิปไปให้พนักงานสอบสวนที่ไลฟ์เมื่อเช้านี้อย่างนั้นอย่างนี้เอาไปเพิ่มเติมอย่างนั้นนี่โอ้ตายนะครับไหลเอ้ยมึงนะ เขาสันทยายมาเนี่ยโอ้มันน่ากลัวจริงๆนะ อืมยิ่งกว่าคดีฆ่าคนนี้นะไหลเออนะเออนะ อืมยิ่งกว่าคดีฆ่าคนนั้นหนักหนาสากันนะไหลนะอืม <laughs> มันน่ากลัวซะเหลือเกินนะไหลนะ เขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะติดคุกเท่านั้นเท่านี้เออเขาจะเอาเงินสิบล้านยี่สิบล้านนะอืมไหลบอกว่าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิ <laughs> โอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ยอย่าขี้ฝอยหลายนะครับอย่าขี้โม้หลาย <laughs> อย่าขี้คุยตายหลายนะครับพี่ซีนะ เออนะ ให้มันชนะจังอันแน่มันว่านะครับ <laughs> เออจริงๆจริงๆมาทำงานแล้วมาทำงานแล้วมาทำงานแล้วก็ได้ตังค์เนาะ <laughs> มาแล้วก็ขายนะขอค่าน้ำมันสักหน่อยนะติ๊กเกอร์ค่ะติ๊กเกอร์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 เออก็ไล่ก็ไล่ก็ไล่เดี๋ยวเดินยิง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 ก็ไล่ก็ไล่ก็ไล่ ก็ไล่เร็วก็ไล่พี่น้องก็ไล่เร็วเร็ว <laughs> โอ้ยตายนะครับ เอฟ ซี หิวขนาดนั้นบอแปลกจริงๆนะครับนะแปลกจริงๆนะ งานเยอะแยะมากมายนะครับ เอฟ ซี แต่ไลฟ์ปุ๊บลงปั๊บลงปุ๊บลงปั๊บนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> หลากหลายพูดนะ ถ้าเขางานเยอะจริงๆเขาไม่พูดแบบนี้มันพูดนะเขาไม่มาไลฟ์แบบนี้หรอกพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะ อืม เออเห็นเพราะเห็นแต่ประเด็นอะไรนะครับเนาะ เออไม่รู้เห็นประเด็นอะไรก็งับทุกอย่างครับ เอฟ ซี ไม่ปล่อยนะ <laughs> เออโอ้ยเนาะเออแม่นบอกอันพี่ต้อยนะ <laughs> มันพูดถูก <laughs> ผมดูผมดูมาสามปีแล้วว่ะ <laughs> บอกบอกด้วยนะ อย่าทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะ <laughs> อย่าไปถิ่มเด้อนะ โอ้ยนะ อืม ปล่อยว่ามันกระทิ่มเลยเนาะ อืม ทิ้งแล้วไหลเอ้ยนะ <laughs> ไม่รู้เป็นใครนะ อืมเห็นได้ญาติมันมีเงินเนาะญาติมีเงินก็ทิ้งเลยเนาะ เออนะครับเขาก็รักษาตามเงินเนี่ยไหลเอ้ยนะเออ <coughs> ค่อยๆเอาไปเรื่อยๆไหลเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆนะนะ <laughs> เออ นะครับ